อยากบวมช้ำน้อยหายไว หลังทำศัลยกรรม ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมีแผนทำสวยทำสันไม่อยากบวมช้ำนานนะคะ แนะนำให้ทานเจ้าหยุนหนานไป๋เหยาตัวนี้เลยนะคะ เพราะน้องจะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดศัลยกรรมจมูก ปากตาคางร้อยไหมทำหน้าอกฉีดฟิลเลอร์ต่างๆโบท็อกต่างๆนะคะ สามารถทานเจ้าตัวนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นแผลหกล้มฟกช้ำไม่อยากบวมช้ำนานนะคะ แนะนำให้เอาเจ้าตัวนี้ไปลองทานได้เลยค่ะ โดยหนึ่งกล่องของเขานะคะ ก็จะมีหนึ่งแผงด้วยกันแบบนี้เลยค่ะหนึ่งแผงนะคะจะทานได้ประมาณสองวันนิดๆนะคะ แนะนำว่าศัลยกรรมนะคะ ทาน สามถึงหก แผงขึ้นไปค่ะ มีแผนทำสวยทำสันไม่อยากบวมช้ำนาน ห้ามพลาดหยุนหนานไป๋เหยาเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก ไลน์ at Surgery Care หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ได้เลยนะคะ